อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ผมเอ DAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกับ สิบ อันดับไมค์หนีบปกเสื้อยี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะรวมทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจ จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ไมค์หนีบปกเสื้อหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า lavalier mic เป็น microphone ที่ได้รับความนิยมในการทำคอนเทนต์ live streaming ตลอดจนการใช้งานในสตูดิโอต่างๆ เพราะเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กแต่สามารถรับเสียงผู้พูดได้อย่างชัดเจนทำให้การถ่ายทำนั้นดูเรียบร้อยและเป็นมืออาชีพ รวมถึงยังเป็น microphone ที่มีราคาเริ่มต้นไม่สูงนัก เมื่อเทียบกับ microphone ประเภทอื่นๆ เช่น Dynamic Microphone หรือ microphone ตั้งโต๊ะอีกด้วยครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมจะมาแนะนำ สิบ อันดับไมค์หนีบปกเสื้อยี่ห้อไหนดีในปี สองพันยี่สิบสอง รวมแบบไร้สายแล้วก็มีสายจะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากตัวที่ สิบ NUBWO รุ่น Lavalier เอ็ม สิบห้า หากพูดถึงไมค์หนีบปกเสื้อที่เข้าถึงง่ายในราคาที่คุ้มค่า NUBWO Lavalier เอ็ม สิบห้า ถือเป็นทางเลือกแรก ๆ ที่ควรพิจารณาด้วยสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ ที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐาน ในการเป็นไมค์หนีบปกเสื้อได้เป็นอย่างดี ให้ความยาวสาย หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานภายในห้อง หรือสำหรับการทำไลฟ์สดมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อแบบ สามจุดห้า ที อาร์ อาร์ เอส ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน พร้อมกับยังให้ตัวแปลง สามจุดห้า แบบ ที อาร์ เอส ที่ใช้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้อีกด้วยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาท อันดับ เก้า BOYA รุ่น บี วาย เอ็ม หนึ่ง เป็นไมค์หนีบปกเสื้อที่ได้รับความนิยมเนื่องจากคุณภาพที่เกินราคาเป็นอย่างมาก ด้วย character เสียงที่ทุ้มกังวาน สร้างคุณภาพเสียงที่น่าฟังตลอดทั้งคอนเทนต์นั้นๆ ได้เป็นอย่างดี มีแหล่งจ่ายไฟแบบ แอล อาร์ สี่สิบสี่ ในตัวสำหรับการใช้งานร่วมกับกล้องอีกด้วยครับสำหรับไมค์ BOYA ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ ห้าร้อยยี่สิบสาม บาท อันดับ แปด llano รุ่น RX-TX llano เป็นแบรนด์จากจีนที่โดดเด่นด้าน gadget ต่างๆ ซึ่งรวมถึง RX-TX ไมค์หนีบปกเสื้อที่แบบไร้สายมาพร้อมกับการออกแบบที่โดดเด่นดูหรูหราน่าใช้พกพาง่ายด้วยขนาดเล็ก แล้วก็มีน้ำหนักที่เบารวมกันไม่เกิน ยี่สิบ กรัม ตัวส่งสัญญาณออกแบบให้มีรูปทรงกลมกลมกลืนกับโทรศัพท์เมื่อใช้เชื่อมต่อกับพอร์ต ยู เอส บี Type C พร้อมตัวแปลง Lightning สำหรับ iPhone หรือ iPad บางรุ่น ตัวรับสัญญาณสามารถใช้งานต่อเนื่องได้สูงสุด หก ชั่วโมง รับเสียงแบบรอบทิศทาง โดยไมค์รุ่นนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด Audio Technica รุ่น เอ ที อาร์ สามสามห้าศูนย์ เอ็กซ์ ไอ เอส เป็นแบรนด์ระดับสูงของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก โดยแบรนด์ได้เปิดตัว เอ ที อาร์ สาม สามห้าศูนย์ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อสำหรับมืออาชีพที่ได้รับการออกแบบให้มีการใช้งานคู่กับเครื่องรับ แล้วก็ส่งสัญญาณเสียง ตลอดจนสมาร์ทโฟน และก็คอมพิวเตอร์ คุณภาพเสียงดีเยี่ยม มีสวิตช์เปิดปิดไฟเลี้ยงสำหรับการใช้งานสำหรับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่ต้องการไฟเลี้ยง นอกจากนี้ในกล่องสินค้ายังให้ Wire Adapter สำหรับใช้งานควบคู่กับหูฟังอีกด้วยครับสำหรับ microphone ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ หก Rode รุ่น Lavalier GO หากพูดถึง microphone คุณภาพระดับมืออาชีพเลือกใช้ หนึ่งในนั้นต้องมี Rode เป็นตัวเลือกอยู่เสมอเช่นเดียวกับ Lavalier GO ที่ประกอบจากไดอะแฟรมขนาด สี่จุดห้า มิลลิเมตร รับเสียงรอบทิศทาง พร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ สามจุดห้า แบบ ที อาร์ เอส เป็นไมค์หนีบปกเสื้อที่นิยมใช้คู่กับ Rode Wireless GO แล้วก็ Go ทู เป็นอย่างมาก แต่ก็สามารถใช้งานร่วมกับกล้องหรืออุปกรณ์ที่รองรับได้ นอกจากนี้ยังสามารถไว้วางใจในความทนทาน ด้วยการเคลือบเคฟลาร์ที่ด้านในของสายให้อีกด้วยครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ ห้า Maono รุ่น เอ ยู ดับเบิลยู เอ็ม แปดสองศูนย์ เอ สอง เป็นไมค์หนีบปกเสื้อแบบไร้สายที่มาพร้อมกับความสามารถครบทั้งตัว microphone ภายในคุณภาพดีมีช่องเสียบ Windproof และช่องเสียบ สามจุดห้า สำหรับมอนิเตอร์เสียงเหมือนไมค์หนีบปกเสื้อระดับมืออาชีพมาพร้อมกับแบตที่ใช้ได้นานถึง หก ชั่วโมง เพียงพอต่อการทำงานในแต่ละวัน ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์นั้นมีของมาให้ครบ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมก็เริ่มใช้งานได้ เช่นสาย ที อาร์ เอส สำหรับกล้อง แล้วก็สาย ที อาร์ อาร์ เอส สำหรับสมาร์ทโฟน พร้อมแถมไมค์หนีบปกเสื้อแบบสายไว้ต่อเสริมอีกด้วยครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท อันดับ สี่ Comica รุ่น Boom XD เป็นแบรนด์ที่เข้ามาทำการตลาดในวงการได้ไม่นาน แต่เลือกทำผลิตภัณฑ์ที่แก้ไขปัญหาหลักๆ ในวงการคนทำคอนเทนต์ด้วยสินค้าราคาเข้าถึงได้ เช่นหน้าจอแสดงผลการบันทึกเสียงที่มีอยู่บนหน้าจอตัวส่งสัญญาณเสียง ไม่ใช่มีแค่บนหน้าจอรับสัญญาณ พร้อมกับการปรับระดับ gain เสียงได้ละเอียด สิบสอง ระดับ มีตั้งแต่ ศูนย์ถึงสิบสอง เดซิเบล คุณภาพเสียง microphone ภายในก็ดีเยี่ยมคุ้มราคา พร้อมกับรูเสียบหูฟังสำหรับมอนิเตอร์เสียง ตอบโจทย์คนทำคอนเทนต์ระดับมืออาชีพได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ สาม saramonic รุ่น B-Link ห้าศูนย์ศูนย์ Pro เป็นไมค์หนีบปกเสื้อที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งใน microphone ที่เก็บรายละเอียดเสียงได้ดีที่สุดตัวหนึ่ง พร้อมกับความสามารถที่หลากหลายและครบถ้วน เช่นหน้าจอ โอ แอล อี ดี ที่สามารถบอกสถานะเสียง แบตเตอรี่ กราฟเสียง และโหมดการบันทึกเสียงได้ ตอบสนองการทำงานระดับมืออาชีพได้เป็นอย่างดี มี Internal Built-in Microphone ภายใน พร้อมกับการตัดเสียงได้เป็นอย่างดีเยี่ยม แล้วที่สำคัญที่สุดกล่องจัดเก็บนั้นเป็นที่ชาร์จในตัวไม่ต้องหาสายชาร์จให้ยุ่งยากอีกต่อไปครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ เก้า พันห้าร้อยยี่สิบ บาท อันดับ สอง Rode รุ่น Wireless Go สอง ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่ในวงการ content creator หรือสตูดิโอในระดับมืออาชีพต่างก็เลือกใช้ Rode Wireless Go สอง เพราะความสามารถรอบตัวพร้อมกับการดูดซับเสียงที่เก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยม อัดเสียงได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกับตัวรับสัญญาณที่มีหน้าจอ แอล อี ดี แบบสีให้รายละเอียดครบอีกทั้งยังมีความสามารถในการแยกบันทึกเสียงเป็นไฟล์แยกช่องสัญญาณ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกด้วยครับ สำหรับไมค์ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ บาท อันดับ หนึ่ง Sennheiser รุ่น อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสอง พี จี สี่ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันการใช้งานไมค์หนีบปกเสื้อแบบไร้สายจะเน้นการรับแล้วก็ส่งสัญญาณในย่าน สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เป็นหลักแต่สำหรับ Sennheiser แบรนด์สัญชาติเยอรมันที่ผลิต อี ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสอง พี จี สี่ เป็นยุคที่ สี่ ของไมค์หนีบปกเสื้อไร้สายที่ใช้คลื่นย่าน ยู เอช เอฟ เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดสัญญาณมาพร้อมกับ Lavalier Mic รุ่น เอ็ม อี สอง รุ่นที่ สอง ที่ได้รับการยอมรับในด้านคุณภาพการรับเสียงที่ยอดเยี่ยม ซึ่งได้รับการชื่นชมและเป็นที่นิยมจากทั่วโลกในฐานะไมค์หนีบปกเสื้อสำหรับมืออาชีพนั่นเองครับ สำหรับไมค์ Sennheiser ตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก มายเบลด ดอท คอม ไมค์หนีบปกนะครับ บางทีเราต้องคำนึงถึงตำแหน่งการหนีบปกเสื้อแล้วก็สภาพอากาศนะครับสองสิ่งนี้นะครับล้วนมีผลต่อเสียงที่จะได้รับนั่นเองนะครับแต่เวลาทำวิดีโอหรือทำ Vlog ทำคลิปสั้นๆอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับในเรื่องเสียงเรื่องไมค์นั้นสำคัญมากๆนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมหรือว่าผู้ที่ทำคลิปเนี่ยครับลองพิจารณาไมค์เหล่านี้ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนั่นเองครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นั้นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมเอ DAONUEA ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ